สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องพริมอ่าวันนี้
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
วันนี้ลุงโก้มีภาพลวงตามาให้น้องพริมดูหรือเด็กจิ๋วว่าเส้นพวกนี้มันตรงไหมเนี่ย เส้นตรงไหมมันเบี้ยวเบี้ยวอ้วนๆโค้งๆป่ะเหรอ ตรงไหมไม่ตรงเลยเหรอเด็กจิ๋วลองมองมองแนวนี้ได้ไหม มองในแนวนี้แบนๆมองไปตามเส้นนี้มันตรงขึ้นไหม มันตรงขึ้นไหม
ต้อง
ตรงขึ้นแล้วแล้วตกลงมัน
ทำไมอ่ะ
ตกลงมันโค้งหรือตรงอะ ทำไงดีทำไงดี เอเด็กจิ๋วว่าแล้วจริงๆมันตรงหรือโค้งนะ
อ๋อ ใช้ไม้บรรทัดเลยค่ะ
ใช่ไหมทัดเหรอครับโอเคเอาลองดูลองดูเทียบไหมคะ
เดาว่า
ได้ลองเทียบดูเส้นแต่เส้นไปไหม ดูที่มันตรงไหม
ตรง
ตรงเนาะ แปลกมากเลยแต่พอดูดูอย่างนี้มันไม่ตรงเนาะดูมันโค้งโค้ง
โอ้ คือตอนแรกมันพิมพ์กระดาษมาตรงๆแต่ว่าพอเอามามองแล้วเนี่ยมันจะโค้ง
อือฮึใช่จริงๆมันเส้นมันตรงหมดเลยเนาะแต่ว่ามาดูอย่างเงี้ยมันโค้งเด็กจิ๋วว่ามันเพราะอะไร มัน ดูดูแล้วมันอะไรมันมันอะไรมันแปลกๆไหม
เพราะว่ามันมีแสง
มีแสงโอเคพอได้พอได้ไอ้ไฟสีดำๆนี่มันมันขนาดมันเท่ากันไหม แต่ละอันมี มีหลายขนาดใช่ไหมไอ้ไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้ลายลายดำๆพวกเนี้ยที่มีหลายๆขนาดพอมาเรียงกันน่ะ ตาเราก็ เดาเลยว่า มันต้องเส้นมันเป็นยังไงถึงจะขนาดเป็นอย่างนี้ ตาเราก็เลยหลอกเราเลยว่าไอ้เส้นพวกนี้มันไม่ตรงหรอกเส้นมันต้องโค้งๆไปโค้งมาซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้เด็กจิ๋ว วัดดูใช่ไหมวัดเทียบกับไม้บรรทัดแล้วมันตรงหรือไม่ตรง ตรงโอเค
แต่คุณขอตั้งชื่อให้อันนี้ว่าเส้นตรงเส้นเบี้ยว เพราะว่ามันตรงเบี้ยวลาไปกันค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย